ลงน้ำไปเลย ไซป๊ามานี่ลูก
ไม่รู้ อันยาตกใจมาก แล้วก็ปลามาถึงนี่
แล้วไซป๊ามา
ป๊าชอบมา
ไซ อ๋อ ไซป๊าชอบมาลูก
ป๊าชอบมาไกลสวย
อ๋อ
ชอบมาไกลสวย
อ๋อ เฮ้ย หน่อยนะ นี่ตาถึงนะ